เราจะคุยกันในเรื่องของแนวโน้มแล้วก็ทิศทางราคาทองคำนะคะ กับคุณณัฐฑี จุฑาวรากุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารจากบริษัท Classic Gold Futures ค่ะ ตอนนี้อยู่ในสายเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณณัฐคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณณัฐย้อนกลับไปก่อนเดือนนี้เดือนธันวาเดือนที่แล้วพฤศจิกายน ภาพรวมของราคาทองคำเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับเดือนพฤศจิกายนนะคะก็จะเห็นได้ว่าราคาทองคำก็มีการปรับตัวลงนะคะจาก
อืม
ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญนะคะก็ปรับลงมาถึงต่ำสุดที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะแต่ถ้าเรามาดูเป็นบาทนะคะก็เคลื่อนไหวจากระดับประมาณ
ค่ะ
สองหมื่น บาทนะคะแล้วก็มีการปรับตัวลงมาทำจุดต่ำสุดของเดือนที่ระดับ
อืม
หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ
อือฮึ
ก็เนื่องจากจะเห็นได้ว่าเดือนที่แล้วเนี่ยจะมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาค่อนข้างมากนะคะแล้วก็
ค่ะ
ตัวเลขต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็ออกมาดีขึ้นนะคะแล้วก็ดีกว่าที่คาดการไว้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสหรัฐหลังจากผลกระทบตัว government shutdown ที่ปิดไปประมาณสองสัปดาห์นะคะก็คาดว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐน่าจะไม่ค่อยสู้ดีนักนะแต่ว่าดันออกมาดีกว่าที่คาดนะตรงนั้นก็เลยกดดันราคาทองคำนะคะแล้วก็ทำให้ราคาทองคำปรับตัวลงได้หลังจากที่พอตัวเลขออกมาดีแล้วนะคะก็มีการคาดการณ์แล้วก็กังวลว่าอาจจะมีการปรับลดตัว
อืม
คิว อี เร็วกว่าที่คาดนะคะตรงนั้นก็เลยเป็นปัจจัยที่ กดดันราคาทองคำนะคะประกอบกับกองทุนก็ยังถือว่ามีการขายทองคำออกมาอย่างต่อเนื่องอย่างกองทุน เอส พี ดี อาร์ เองนะซึ่งปีนี้ก็ขายออกมากว่า
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะนับจากต้นปีเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ราคาทองคำมีการปรับตัวลงมาในเดือนที่แล้วค่ะ
ค่ะ คราวนี้มาถึงเดือนธันวาคมซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายของปีนะคะ บรรยากาศดูแล้วเนี่ยปกติทองในเดือนธันวาจะคึกคักไหมคุณคุณณัฐโดยโดยปกติอะค่ะ
ค่ะก็จริงๆปกติเดือนธันวาคมนะคะก็
อืม
ทองคำก็จะมีการเคลื่อนไหวผันผวนนะคะก็จะคึกคักในช่วง
อืม
ครึ่งเดือนแรกนะคะแต่หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเริ่มมีเข้าใกล้เทศกาลแล้วก็วันหยุดยาวนะคะซึ่งตรงนั้นก็ใช่ก็
อือฮึ ก็จะหยุดละ อืม
ปริมาณการซื้อขายก็จะเริ่มเบาบางลงในช่วงปลายเดือนนะคะแต่ว่าในช่วงต้นเดือนก็ก็จะพอจะมีปริมาณการซื้อขายพอสมควรนะคะแล้วก็จริงๆจะกลับมาสดใสอีกครั้งแล้วก็มีปริมาณการซื้อขายเยอะอีกครั้งก็ในช่วงเดือนมกราคมก็ที่จะ
ค่ะ ค่ะ
เข้าใกล้เทศกาลตรุษจีนนะคะแต่ว่าส่วนอย่างเดือนนี้เองนะคะก็
ค่ะ เออ
ก็มองว่าราคาทองคำนะคะก็ยังน่าจะเป็นลักษณะไซด์เวย์ในกรอบนะคะแล้วก็ก็ยังคงมีความผันผวนในช่วงสองสัปดาห์แรกนะคะเพราะว่าจะมีการประชุมของทาง เอฟ โอ เอ็ม ซี ของทางสหรัฐอเมริกาในวันที่สิบเจ็ด
อืม
สิบแปด ธันวาคมนี้นะคะซึ่ง
อือฮึ
ตอนนี้เนี่ยก็ยังมีการคาดการณ์ว่า ในการประชุมครั้งนี้นะเฟดก็น่าจะยังคงไม่ได้มีการปรับลดตัวมาตรการ คิว อี นะก็ยังคาดว่าน่าจะเป็นช่วงไตรมาสแรกของปีหน้านะซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดเป็นไปตามนั้นนะคะราคาทองคำก็ไม่น่าจะเคลื่อนไหวผันผวนมากนักนะคะในช่วงในช่วงถึงกลางเดือนนี้นะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยช่วงปลายเดือนก็น่าจะมีปริมาณการซื้อขายที่เบาบางนะคะก็ใกล้เทศกาลทั้งคริสต์มาสแล้วก็วันหยุดปีใหม่นะซึ่งต่างประเทศก็จะเริ่มมีการหยุดทำการนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะก็ยังมองว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
สำหรับเดือนนี้นะกรอบการเคลื่อนไหวของราคาทองคำจะเห็นได้ว่าราคาทองคำในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการปรับตัวลงไปนะแล้วก็ถือว่าเป็นขาลงระยะสั้นนะแต่ว่าในในเมื่อวานนี้นะก็มีการดีดตัวขึ้นมาหลังจากที่ค่าเงิน
อืม
ยู เอส ดอลลาร์ก็ถือว่าอ่อนค่าในรอบหกสัปดาห์นะตรงนั้นก็ทำให้ราคาทองคำมีการดีดตัวขึ้นมาได้แล้วก็บวกกับปัจจัยทางเทคนิคด้วยนะคะก็ทำให้ราคาทองคำนะคะตอนนี้ก็
ค่ะ
วันนี้ก็มีการปรับบวกขึ้นมาในราคาทองคำในประเทศสามร้อยห้าสิบบาทนะมาอยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย บาทนะคะเพราะฉะนั้น
อืม
กรอบการเคลื่อนไหวของเดือนธันวานะคะถ้าราคาทองคำยังสามารถสามารถทะลุแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ขึ้นมาได้นะตอนนี้นะแล้วถ้าสามารถยืนได้นะคะก็ยังมองแนวต้านกรอบด้านบนของเดือนนะคะที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญแล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า เหรียญนะคะถ้าคำนวณเป็นเงินบาทณปัจจุบันนะคะจะตกบริเวณประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาทนะคะแล้วก็ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทนะคะแนวด้านบนนะคะส่วนด้านล่างนะคะของกรอบของเดือนก็ถ้าเกิดราคาทองคำก็เคลื่อนไหวอยู่กรอบตรงนี้นะคะมองแนวรับด้านล่างอยู่ที่ระดับ
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อย เหรียญนะคะซึ่งประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
ค่ะ ตอนนี้สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยคือแน่ๆแล้วว่าราคาทองคำเวลาเรามองนะคะ ปัจจัยที่มีผลกระทบเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือราคาทองคำในต่างประเทศ ซึ่งเขาก็อิงแหละอย่างที่คุณณัฐบอกไปว่าเดี๋ยวรอ เอฟ โอ เอ็ม ซี รอเรื่องของ คิว อี ว่ากันไป แต่ว่าปัจจัยในบ้านเราอย่างเรื่องของสถานการณ์ทางการเมือง ซึ่งส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจอาจจะชะลอตัวลงไปมากกว่าเดิมอะไรเงี้ย อันนี้มันเกี่ยวโยงโดยอ้อมหรือว่าโดยตรงเนี่ยกับภาพรวมของการลงทุนในทองคำหรือว่าเกี่ยวกับราคาเนี่ยบ้างไหมคะคุณณัฐ
ค่ะสำหรับต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าสำหรับการเมืองในประเทศนะคะ
อืม ค่ะ
สิ่งที่จะมากระทบต่อราคาทองคำในบ้านเรานะคะก็จะเป็นทางด้านค่าเงินบาท
อ่า จะเป็นเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนเนาะ
เพราะว่าการ ใช่จะเป็นทางด้านอัตราแลกเปลี่ยนนะคะเพราะว่าราคาทองคำในตลาดโลกเนี่ยขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจสหรัฐ
อืม อืม
ทั่วโลกนะคะอันนี้ก็จะเป็นราคาเคลื่อนไหวเป็น
อืม
ยู เอส ดอลลาร์ตรงนั้นก็ไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองเรานะแต่ว่าการเมืองเราเนี่ยจะกระทบตัวค่าเงินบาทเพราะว่าจะเห็นได้ว่าช่วงที่ผ่านมานะคะค่าเงินบาทก็มีการอ่อนค่ามาค่อนข้างมากนะคะแล้วก็
ค่ะ อืม
ตรงนี้ก็เลยทำให้ราคาทองคำในประเทศนะคะมีการ ไม่ได้ปรับตัวลดลงไปเท่ากับราคาทองคำในตลาดโลกนะคะต้องบอกอย่างนี้เพราะว่าเดือนที่แล้วเนี่ยราคาทองคำในตลาดโลกมีการปรับตัวลงไปค่อนข้างมากนะคะแต่ว่า
อืม อืม
จากทางด้านค่าเงินบาทที่อ่อนค่าในประเทศนะคะก็เลยทำให้ราคาทองคำในประเทศบ้านเราเนี่ยก็ไม่ได้ปรับตัวลงไปมากนักนะคะแล้วก็
ของเราไม่อ่า ค่ะ
ถ้าจังหวะที่ราคาทองคำเคลื่อนไหวเท่าๆกันนะคะคือถ้าเกิดว่าราคาทองคำในประเทศเอ่อต่างประเทศไม่ได้มีการขยับแต่ว่าค่าเงินบาทอ่อนค่าเนี่ยตรงนี้จะทำให้บางทีราคาทองคำในประเทศนี่มีการปรับบวกขึ้นมาได้มากกว่าด้วยซ้ำนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยปัจจัยทางด้านการเมืองนะคะถ้าเกิดว่า
อืม
ยังมีสถานการณ์ที่เป็นอย่างนี้ต่อไปนะแล้วก็ดูแนวโน้มเนี่ยค่าเงินบาทอาจจะอ่อนค่ามากกว่านี้ได้นะตรงนี้ก็อาจจะส่งผลบวกต่อราคาทองคำในประเทศได้ค่ะ
อืม ค่ะ ตอนนี้กลยุทธ์แล้วก็คำแนะนำสำหรับการลงทุนล่ะคะคุณณัฐ
ค่ะสำหรับกลยุทธ์ในช่วงนี้นะคะก็เนื่องจากจริงๆแล้วเนี่ยระยะสั้นก็ถือว่า
อืม
สิ้นสุดขาลงในระยะสั้นนะคะแล้วก็มีการดีดตัวขึ้นมาได้นะแต่ว่าโดยรวมเทรนด์ใหญ่ๆแล้วเนี่ยยังถือว่าเป็นทิศทางขาลงอยู่นะคะเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ในการลงทุนในช่วงนี้นะคะก็ยังแนะนำว่าให้ลงทุนระยะสั้นนะคะก็คือถ้ามีการเข้ามาซื้อบริเวณแนวรับนะคะถ้าราคาทองคำย่อตัวลงไปก็เวลาดีดตัวขึ้นมาแนวต้านต่างๆก็ให้ปิดทำกำไรเป็นรอบๆด้วยนะคะเพราะว่า
อืม อืมอืม ค่ะ ค่ะ
โอกาสที่จะมีการแกว่งลงอีกครั้งก็ยังมีอยู่นะคะเพราะฉะนั้นแนะนำนักลงทุนอาจจะต้องเข้าออกเร็วแล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารให้เยอะนะคะส่วนถ้าเป็นนักลงทุนระยะยาวที่จะรอสะสมนะคะก็อาจจะรอดูนะคะรอให้ทองคำสร้างฐานแนวรับที่ชัดเจนก่อนนะคะแล้วก็ค่อยเข้ามาซื้อก็ยังได้นะเพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยถือว่าราคาทองคำมีการดีดตัวขึ้นมานะคะแล้วก็รอว่าถ้าราคาทองคำมีการปรับตัวลงไปบริเวณแนวรับหลักๆอีกครั้งค่อยเข้ามาทยอยสะสมก็ไม่สายค่ะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ตอนนี้คุณนัทได้ทำกรอบของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไว้หรือยังคะว่า เอ๊ะ บนสุดหรือว่าสูงสุดต่ำสุดของปีหน้าจะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะสำหรับปีหน้านะคะตอนนี้เราก็มองกรอบการเคลื่อนไหวนะคะอยู่ที่ระดับ
อืม
หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญจนถึง หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ
อืม
แล้วก็ถ้าเราดูเป็นเงินบาทนะคะประเมินที่ระดับ สามสิบสอง บาทนะคะ
อืม
ก็จะตกบริเวณประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทจนถึงระดับ สองหมื่นสองพันแปดร้อย บาทค่ะ
ค่ะ ปัจจัยที่เราคิดว่าเออ
อันนี้คือปีหน้าค่ะ
ปีหน้ามันจะมีผลและต้องจับตาดูเนี่ย ยังเป็นเรื่องเศรษฐกิจสหรัฐหรือว่าเป็นเรื่องอื่นรวมๆด้วยคะ
ค่ะก็จริงๆทางสหรัฐก็ยังถือว่าเป็นประเด็นหลักนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวตัวมาตรการ
อืม อืม
คิว อี นะคะก็ติดตามต่อในช่วงต้นปีหน้าด้วยนะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ทางด้านเพดานหนี้สหรัฐนะคะตรงนั้นก็ยังต้องติดตามต่อเนื่องนะคะรวมถึงตัวเศรษฐกิจของประเทศต่างๆหลักๆนะคะทั้งทางยูโรโซนนะคะแล้วก็ทางญี่ปุ่นจีนอินเดียตรงนี้ก็ยังจะต้องติดตามรวมถึงการลดสถานะของกองทุน
ค่ะ ค่ะ
อี ที เอฟ อย่างเช่นกองทุน เอช พี ดี อาร์ นะคะว่า
อ่าฮะ
ยังถือว่าตัวการลงทุนดีมานด์ความต้องการลงทุนในทองคำต่างๆเนี่ยยังคงลดลงไหมนะถ้าเกิดว่าเริ่มมีการกลับเข้ามาซื้อแล้วก็เพิ่มสถานะการถือครองของกองทุนต่างๆ
อืม
อี ที เอฟ ของทองคำแบบนี้ถึงตอนนั้นนะตรงนั้นอาจจะเป็นสัญญาณหนึ่งว่านักลงทุนเริ่มกลับเข้ามาซื้อทองคำอีกครั้งพอเห็นว่าไซ
อืม
sideway ทางด้านลักษณะกรอบ downside risk ตรงนั้นอาจจะน้อยลงนะคะก็อาจจะมีการปรับตัวดีดขึ้นมาได้ตรงนั้นก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่นักลงทุนอาจจะเข้ามาซื้อนะคะแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยยังถือว่า
อืม
demand ความต้องการลงทุนในทองคำในช่วงนี้อาจจะยังลดลงอยู่นะคะก็เลยทำให้
ค่ะ
ราคาทองคำยังเป็นทิศทางขาลงอยู่ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เรามีกิจกรรม มีการสัมมนา มีการเสวนาอะไรที่จะฝากถึงคุณผู้ฟังบ้างไหมคะ
ค่ะสำหรับในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยการสัมมนาเราก็มีทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะที่ออฟฟิศก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้แล้วก็สมัครออนไลน์ได้เลยนะคะด้วย
ค่ะ ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท คลาสสิกโกลด์ฟิวเจอร์ส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะตรงนี้ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะก็เข้ามาฟังเบื้องต้นสำหรับนักลงทุนที่สนใจนะแล้วก็อยากจะศึกษาก่อนที่จะเริ่มลงทุนนะคะส่วน
อืม
นักลูกค้านะคะก็สามารถเทรดแล้วก็สะสม Classic Point ได้นะคะแล้วก็สำหรับไตรมาสสุดท้ายนี้นะก็มีทั้งแลก point ไปเที่ยวนะคะรับลมหนาวต่างๆนะคะที่ฮ่องกงสิงคโปร์แล้วก็รวมถึงมีแลก
อืม
gadget ต่างๆนะคะอุปกรณ์ไอทีต่างๆด้วยค่ะ
อืม พรุ่งนี้เราจะมีงาน เอ๊ะใช่ไหมวันที่สิบสองหรือเปล่าคะ ของทางคุณนัทหรือเปล่า อ่าเดี๋ยวดิฉันดูให้อีกทีหนึ่ง
เออไม่ค่ะ
เดี๋ยวดิฉันดูให้อีกทีหนึ่งก็แล้วกัน
ค่ะ
น่าจะมีอยู่เหมือนกัน เอาละค่ะ คุณนัทวันนี้ขอบพระคุณมากๆนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะก็